ตั้งแต่ที่ผมตัดสินใจอัพหมอ มันทำให้ชีวิตของผมเปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นการลง war ลงบอส หรือแม้กระทั่งลง battle ทำลาย มันทำให้ชีวิตทุกอย่างง่ายขึ้น ไปดูกันเลย เอาละครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนาย CDuY Channel เช่นเคยนะฮะ แล้ววันนี้ก็จะมาเล่นอ่า Doctor Strange นะฮะ ที่เขาบอกว่าเกรียนจริงเกรียนยังไงนะฮะ สำหรับผมก็ สำหรับผมเมื่อก่อนถ้าเห็นเซตนี้นะฮะ เซตทางขวามือเนี่ยครับ ผมก็จะกด <laughs> ค้นหาศัตรูใหม่นะฮะ แต่สำหรับวันนี้ผมก็จะเอา Doctor Strange มาลุยนะฮะ โดยให้ Super Giant เป็นอ่าลบลบ buff ให้นะครับ โอเค เราไปลุยกันนะฮะสำหรับผมจะเล่นคุมมือนะฮะ ขอย้ำว่าเล่นคุมมือนะครับ เดี๋ยวจะโดนดราม่านะฮะ โอเคทางมีจะไหวป่าวะเนี่ย โอเค เราไปลุยกันนะครับ อ่าสำหรับ Doctor Strange นี่ถ้าใครอัพมาก็จะรู้ว่าทำทุกอย่างได้สบายขึ้นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอ่า บอสเวอร์อะไรอย่างนี้อ่าอ่าลง Shadow ก็สบายเคลียร์ได้โซโล่ได้คนเดียวเคลียร์ได้ด่านหนึ่งเลยนะฮะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอ่าการ war นะฮะ ที่สงครามพันธมิตรนะครับ เรียกว่าได้ว่าได้ทุกโหมดเลยนะฮะที่แบบลงสบายนะฮะ โอเคเราไปลุยกันรอสักครู่ มันแล้วโอ้โห พูดถึงมาเจอพี่เขากันเลยเว้ย ฮึบ ฮึบฮึบ ผมว่าไม่รอดแน่เลย เอาลด damage ให้สักหน่อยก็ยังดีวะ อือหือขี้แตก บอกเลยขี้แตกมา โดนดิอย่างเงี้ยหืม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  มาชาลอนชาลอน ลอนชาลอนชาลอน โอ้หลบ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  ท่านี้เป็นท่าที่เกรียนมากนะท่านผู้ชม มาแล้วธานอส โจทย์เก่า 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 คือ เดี๋ยวเดี๋ยวธานอสทำไมเลือดมันน้อยจังวะ โอ้ ไปนะครับผ่านไปกันหนึ่งตัวนะฮะ สำหรับใครที่ยังลังเลว่าเฮ้ยปั้นหมอดีไหมนะอะไรอย่างนี้นะฮะ จะบอกว่ารีบปั้นเลยนะฮะ แล้วสำหรับ patch ใหม่ที่มาวันพรุ่งนี้ ไม่แน่ผมอาจจะลงคลิปในวันเอ่อวันที่อัพ patch เลยก็ได้นะฮะท่านผู้ชม ที่อัพ patch เอ้ยที่อัพที่มันอัพ patch ใหม่ที่มันมีเอ่อโอเดนอะไรอย่างเงี้ย เจ๋งมากนะครับ แล้วก็ทอ tier สอง ยูฮู โอเคเราจะหาเซตที่มันสูสีนะฮะ วันนี้ก็เจอเซตพี่เลี้ยง ผมไม่ได้เล่นอ่าไม่ได้เล่นมาเกือบโอ้นี่มีวอปด้วย อุ้ย ไปจัดไป ผมก็ไม่ได้เล่นอ่าเขาเรียกว่านะ ไม่ได้เล่นแบบเอาแต้มเลยมันเลยลด ลดจัดอันดับหรือลดอะไรนั่นแหละ มันเป็นสีฟ้าตอนแรกเป็นสีสีม่วงหรือสีชมพูวะ โอเคมันก็จะเจอกับผู้เล่นที่แบบ ที่แบบพา เขาเรียกว่าอะไรพาพาฮีโร่เวลอะไรอย่างงี้เออพูดอย่างงี้ดิ มีวอปด้วย เกมนี้สูสีนะครับ ยังไม่ทันทำอะไรเลยให้เกียรติซุปเปอร์เจแอนตูหน่อยดิ ใช้มาใช้กลับไม่โกง เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้สี่ทุ่มแล้วโอ้ โอ้โห skill skill จนแหลก <laughs> จัดไปชุดใหญ่ชารอน ชารอน รู้สึกโกงไงไม่รู้อ่ะเวลาเล่นคมมือเล่นไปเจอกันเงี้ยอยู่บิน บิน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  แต่ เหมือนแมงวันเลย <laughs> ว่างั้นไม่ได้หมี โอเค รอสักครู่รอสักครู่ วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะฮะก็มาลงเอ่อคลิป เออมี Doctor Strange กี่ดาววะโอ้สี่ดาวเนี่ย วันนี้ก็จะมาลงคลิป เล่นในบททำลายนะฮะมีน้องคนหนึ่งเขาขอมานะฮะ เขาบอกอยากเห็นเอาลงอยากเห็นหมอลงนะฮะก็เลยจัดให้เขาหน่อย อืม tier สองเฮชิวันมอนโดยูด้วยอ๋ออยากลองอยากลองไม่ลองเลยเนี่ยอยากเห็นยูมอนโด tier สองมากเลย มันจะมีคนไทยเล่นไหมวะ ถ้ามีแปะลิงก์ไว้หน่อยนะ <laughs> มันจะมีพวกที่แบบลงคลิปไว้เรื่อยๆอะไรเงี้ยผมไปสังเกตคนในกิลด์ผมก็เหมือนกันนะฮะ ก็ได้ลงไว้ก็ไปแอบดูแอบส่องนิดหน่อยนะฮะ รู้สึกว่าแพทใหม่มาเนี่ยยูมันจะเยอะมากเลยก็รู้สึกว่าเพชรมันจะไม่พอนะฮะ กราบพี่นายนะฮะโอนเพชรให้ด้วย เออดูดิ โหดมากอ่ะโอ้เลือดแปดหมื่นเยอะเยอะกว่าผมอีกนะเนี่ย เลือดผมแค่หกหมื่นเอง ทำไมมัน ตายง่ายจังวะ อย่างเงี้ยแหละ คนมาเล่นมันโหดก็อย่างเงี้ยแหละโหไม่ลบ เฮ้ย ไหนๆเดี๋ยวยังไม่ลองตีอยากอยากดู skill มันฮะ tier สอง เอ้า auto เฉยเลย ใจเย็นลูกใจเย็นเอ้าตายเลย ขอโทษ คือถ้าคุมมือนี่เป็นอะไรที่แบบชนะรัวๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอ รู้สึกว่าหมอมันจะแพ้อะไรวะแพ้ แพ้ debuff หนึ่งสามหกดาว นี่เลยจัดต่อรัวๆนะฮะท่านผู้ชม skill โอดินมันเป็นไงวะอยากเห็น เห็นซิล ซิลกับชิปมันอ่านว่าชิปป่ะวะที่มันเป็นอันเนี้ย คู่รักของทอ มาแล้ว เดี๋ยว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 ขอตั้งหลักก่อน โอ้โหโอ้โหเฮ้ยโดนหยุดเวลาแต่ไม่หยุดเว้ยมี debuff เว้ย ไอหมอ ไอหมอ ไอหมอไอหมอ โอ้อย่างนี้ก็จบเลยดิไม่มีหมอเนี่ย อะไรมีเกาะอยู่มีเกาะอยู่น้อง เออ อืม หมอแม่งเป็นอะไรที่โกงมากนะท่านผู้ชม รู้สึกว่าปั้นหมอวันนี้แม่งเหมือนได้ธานอส ธานอสดีๆนั่นเองนะฮะ โอเคนะครับผมก็จะมีอะไรสอบถามท่านผู้ชมหน่อยนะฮะ อ่า Ancient One อ่ะอัพเป็น tier สองดีไหมครับสำหรับคนที่อัพ tier สองแล้วคิดว่ายังไงฮะผมเล็งไว้อยู่นะครับ ว่าจะใช้ตั๋วเลย คุ้มไหมหรือยังไงนะฮะฝากคอมเมนต์ด้วยเด้อ นะครับโอเคนะชมวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็วันนี้ก็จะมาเล่นให้ดูนิดๆหน่อยๆนะฮะสำหรับหมอของผมนะฮะทำไมเลือดมันน้อยๆนะฮะเดี๋ยวลองไปดูกันใหม่ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้านล่างขวามือด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์เพจด้วยเด้อติดตามคลิปใหม่ได้ อาจจะเป็น สองสาม วันนะครับเพราะว่ามี patch ใหม่มาด้วยผมว่าจะลงกันรัวๆนะฮะ โอเค อย่าลืมกดติดตามนะ <laughs> ถึงจะไม่เทพนะฮะแต่ก็สามารถสร้างความเกรียนให้ท่านผู้ชมได้นะครับ <laughs> โอเคนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันใหม่เนาะ